นะคะ
เป็นคำอะไรน้องไฟ
สวัสดีค่ะ สวัสดีโค้ชเพชรด้วยนะคะ
เป็นคำอะไรนาโน
เสียงเป็นไงบ้างมาเช้า
ธุรกิจธรรมชาติสดุดีเป็นอะไรลูกประวิสัญชนีไม่ประวิสัญชนีลูก
มากครับนะคะพี่อุ่นสวัสดีค่ะพี่อุ่นนะคะ มาเช้ามากสวัสดีจ้าอัมภัยจ้าสวัสดีค่ะคุณอัมภัย
อ่าไม่ประวิสัญชนีเด็กๆก็เอาธุรกิจ
คือระหว่างรอนักเรียนนะคะ เมื่อเช้า เมื่อเช้าคือฝนตกใช่ไหมแล้วก็ไฟ
นะคะ เอาธุรกิจมาใส่ตรง
ไฟตก
ตรงอะไรลูก
นิดหน่อย เราก็เลยเลทนักเรียนไปทีนี้
ไม่ประวิสัญ
นักเรียนน่าจะยังไม่รู้ว่าว่าโอเคแล้วเปิดห้องเรียนแล้ว
โอเคไหมคะ โอเคไหม
ระหว่างนี้ก็รอนะคะ รอนักเรียน
อ่ะธรรมชาตินะคะเด็กๆก็เอามาใส่ธรรมชาติ
ไม่ได้ใส่ไมค์ขออภัยด้วยนะคะคือแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ มาแบบกระทันหัน สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำเองได้ไหมลูก
เอ่อคุณหนึ่งหรือเปล่าเอ่ย
ได้ค่ะ
ไม่มีขาตั้งกล้องด้วย
เสียงดังหน่อยนะ
โอเคค่ะ
ค่ะลูกแม่ขอยืมขาตั้งกล้องหน่อยค่ะ
แต่ถ้าไม่เสร็จในคาบไม่เป็นไรเดี๋ยวครูปุ้มจะ
สวัสดีค่ะคุณนีโอหรือเปล่าเอ่ย
กล้องเล็กใช่ไหม
อ่าขาตั้งกล้องอะไรก็ได้ค่ะ
ไปให้มัน
นี่ทุกคนอยากจะ present ขาตั้งกล้องอันนี้มัน work มาก
ถูกต้องนะคะ
ฝนตกหนักไหมครับ
อ่ะธรรมชาติสดุดีสันติเสร็จแล้วบรรทัดที่หนึ่ง
พอสมควรค่ะ แต่ตอนนี้หายแหละนี่ขาตั้งกล้องอันนี้ work มากนะคะ
พอเราเสร็จบรรทัดที่หนึ่งเราก็ไปต่อบรรทัดที่
ลองเอาไปใช้ดูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ตรงนี้ เพราะว่า ไม่มีขาตั้งกล้องแปลกๆ สักครู่นะคะ
วิธีการทำให้หนูไล่ไปทีละบรรทัดนะคะลูกมันจะได้ไม่ตกหล่น
นี่อุปกรณ์ไม่มี ไม่ได้ใส่ไฟอะไรเลยสักอย่างนะคะ
อ่าเสียงลดเสียงหน่อยลูก
เขียนสวยๆนะให้ทีละบรรทัด
อาจจะมืดๆนิด
ลด
แล้ว
นึง
เสียงลงหน่อย
ครูปุ้มใช้ลากเอาตัวหนังสือเท่ากัน
นีออนค่ะสวัสดีค่ะคุณนีออนสวัสดีค่ะ คุณหนึ่ง เมื่อวานมีเรื่องจะเล่าให้ฟังในระหว่างที่เราภาคภูมิใจกับ รุ่นหนึ่งนะคะที่ปูสอนไป
ไม่ต้องลดขนาดนั้นก็ได้ลูก
ตอนแรก
ให้หนูได้ยินหน่อย
ก่อนที่ก่อนที่เขาจะเรียนใช่ไหม
เออได้ยินยัง
เขาก็ไม่รู้ทิศทางในเรื่องของการทำ TikTok ใช่ไหมคะ เสียงโอเคไหมคะ ปูไม่ได้ใส่ไมค์เสียงมันเสียงมันเบาไปปะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอไปเอาไมค์แป๊บหนึ่งขอจอให้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใส่ไมค์ละกัน เราจะได้คุยกันได้นะคะ เราจะได้คุยกันได้ คือมาแบบว่ามาแบบ เขาเรียกอะไรนะ เร่งด่วน เสื้อเสื้อตัวเมื่อวาน นะคะ อย่าเพิ่งจับผิดเคาะจอให้แล้วค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เค เอ่อเคอยู่นะคะ เสียงใช่ไหมคะ ขาตั้งกล้องดีจังเลยค่ะ ใช่ขาตั้งกล้องอันนี้โอเคมากเลยนะคะ ปู ประเด็นคือนะคะ ประเด็น ประเด็นคือครูใช้ไมค์ของอะไรครับ ของโบย่าค่ะ แต่ว่าใช้ไมค์ของโบย่าดูด้วยนะคะ ภาพไม่ชัดมัวมัวนั่นสิ คือพอปูเปิดมาสีสีมันเป็นแบบนี้เลยอะปูจะทำยังไงได้อะ ปูทำยังไงได้บ้าง พี่แอดมินค่ะ ขอที่เช็ดหน้ากล้องหน่อยได้ไหมคะ ที่เช็ดแว่น เน็ตไม่เสถียรครูปู ใช่ไหมคะ ไม่เสถียรเหรอคะ ของปูไม่เสถียรหรือว่าของใครไม่เสถียรเอ่ย เพราะว่า เพราะว่าเมื่อเช้าเน็ตมันอ่าไฟมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แป๊บหนึ่งนะคะ ขาตั้งกล้องอันเนี้ยมันเป็นขาที่มันดีอย่างคือ เน็ตพี่อ๋อโอเค ของปูปกติใช่ไหมคะ ไมค์ของอะไรดีคะครูปูเอ่อไมค์ของโบย่าค่ะ เนี่ยปูส่งให้ลูกศิษย์ อ่ะเอาเอากล่องมาให้ดูหน่อยได้ปะ เน็ตครูไม่ดีแน่เลยครับฝนตก ขาตั้งกล้องดียังไงคะ ดียังไงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปูขอเช็ดหน้ากล้องก่อนนี่ วันนี้จะไปส่งให้ลูกศิษย์ประมาณสิบกล่องสำหรับเอ่อไมค์ของโบย่านะคะ เอ่อมันมีหลายเกรดนะคะทุกคนแต่ว่าปูใช้อันเนี้ยมันโอเคสุดละ เดี๋ยวขอใส่ใหม่ อุ้ยลูกศิษย์มาแล้วค่ะ ลูกศิษย์มาแล้วงั้นปูขอไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวสักประมาณอีกสองชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกัน <laughs> ลูกศิษย์มาแล้วเสียงเป็นไงบ้างคะ เสียงเป็นไงบ้าง คือที่แสงมันไม่ชัดอะเป็นเพราะว่าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าคุณครู อ่าเมื่อกี้ถามว่าขาตั้งกล้องดีไงนี่ไงขาตั้งกล้องพอเราใส่ขาตั้งกล้องแล้วใช่ไหมมันก็จะอยู่นิ่งและขาตั้งกล้องอันนี้เราต่อบลูทูธกับเขาใช่ไหมคะพอเราขยับไปทางไหนนะคะกล้องมันจะขยับตามมันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้สามร้อยหกสิบองศาเลยแล้วมันจะโฟกัสที่หน้าเราพอมันโฟกัสที่หน้าเราใช่ไหมพอเราขยับไปตรงนู้น กล้องอ่ะมันจะขยับตามตัวเราสำหรับขาตั้งกล้องตัวนี้นะคะส่วนขาตั้งกล้องตัวอื่นมันมันมันก็ปกติของมันแหละนะคะเสียงชัดเวอร์ใช่ไหมเจอรอนะคะคุณครูได้เลยค่ะคุณนีโอนีโอใช่ไหมนีออนเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวปูไปสอนแป๊บหนึ่งอ้าวลูกศิษย์ไปแล้ว <laughs> เรามัวแต่หลั่นล้าเดี๋ยวปูไปสอนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวสอนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังอีกนะคะเออจะมาเมาว่าเมื่อคืนพอปูไลฟ์เสร็จใช่ไหมก็มาคุยกับลูกศิษย์เขาเรียนรุ่นหนึ่งสวัสดีค่ะพี่ชูนะคะครูปูแสนสวยในยามเช้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจูขอนแก่นนะคะ ก็คือประเด็น พอปูสอนไปแล้วก็ไปคุยกับลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์อ่ะก่อนหน้าที่เขาจะเรียนอ่ะเขาก็ท้อเขาเขาไม่รู้ว่าจะทำ TikTok ไปทำไมประมาณนี้นะคะไม่รู้จะทำไปทำไมไม่รู้ทิศทางพอเข้ามาเรียนปุ๊บปูก็เล่าให้ฟังนะคะเล่าว่าควรจะจะไปในทางไหนอะไรแบบนี้นะคะเสร็จแล้ว เขาก็ทำไปเรื่อยๆจากจากที่ท้อแล้วมีประโยคหนึ่งที่เขาบอกว่ามีบางวันที่เขาเหนื่อยเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำไปทำไมแต่เขาเห็นปูไลฟ์ทุกวันปูยังไม่เหนื่อยเลย เขามีกำลังใจที่จะทำ นะคะมีกำลังใจที่จะขึ้นมาไลฟ์เหมือนที่ปูขึ้นมาไลฟ์เพราะปูบอกว่าต้องทำอย่างสม่ำเสมอแล้วทำ ไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะนะคะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะประสบความสำเร็จอืมอันนี้คือสูตรของคนคนสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะคุณภัยเสร็จแล้วเขาก็อ่ะโอเคขอฮึดขึ้นมาขึ้นมาไลฟ์แล้วกันเชื่อไหมคะทุกคน จากคนที่บอกว่ามีคนดู สองสาม คนดีจังขอบคุณค่ะที่พูดที่พูดขาตั้งกล้องนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาคุยขาตั้งกล้องเดี๋ยวจะเอาขาตั้งกล้องมาให้ดูว่าปูมีอะไรบ้างนี่ทุกอุ้ยทุกคนค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้องที่ปูใช้อยู่นะคะแบบที่หนึ่งแบบที่สองนะคะแบบที่สามมีสามแบบแล้วก็มีขาเล็กที่ปูใช้แล้วก็มีประกาศหยิบขาตั้งกล้องอันเล็กนะแม่แม่ นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วต่อเรื่องนักเรียน นี่อีกหนึ่งขาเห็นไหมขาตัวนี้ ก็จะเป็นขาหลายแบบมาก เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าปูใช้อะไรบ้างดีไหมสวัสดีค่ะนะคะคุณนั่นนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเฮ้ยใช้อะไรบ้างแล้วผ่านอะไรมาบ้างและสำหรับไมค์อันนี้ confirm ว่ามันเสียงโอเคมากค่ะลูกแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง
ไม้บรรทัดอยู่ไหนอ่ะ
ไม้บรรทัดอยู่ในกล่องอยู่ในกล่องนี่ค่ะ เอออยู่ที่พ่อค่ะพ่อกำลังแพ็คสวัสดีค่ะทุกคนคุณเพนนะคะนั่นแหละทีนี้ต่อนะคะเขาก็ไม่เขาตอนแรกมันเขาท้อท้อเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาทำใหม่พอลุกขึ้นมาทำ ก็ ประประสบผลสำเร็จคืออะไรรู้ไหมคะจากคนที่มีคนดูไม่เยอะนะคะไม่ถึงสิบคนนะตอนที่ก่อนที่จะมาเรียนกับปูนะไม่ถึงสิบคน อ่าแล้วก็ไปทำทำทำมีคนดูเขาหนึ่งร้อยสิบสามคนค่ะทุกคนอยากจะเอาหลักฐานมาให้ดูมากแต่มันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้จะทำยังไงดีเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวปูสอนเสร็จเดี๋ยวจะมาไลฟ์แล้วจะเอามาให้ดูนะคะคือดีใจกับเขามากนะคะแล้วบางวันปูก็เข้าไปแอบดูเขาก็มีคนดู standby อยู่กับเขาสี่สิบคนห้าสิบคนแบบนี้แล้วก็มีคนดูรวมอ่ะ สองพัน กว่าคนนะคะจะเอามาบอกนะคะกับทุกคนที่อยากจะเอาจริงเอาจังกับ TikTok นะคะช่วงแรกอะทุกคนทำอาจจะไม่มีคนดูอาจจะมีคนดูน้อยนะคะ เพราะเขายังไม่รู้ว่าเราทำอะไรเพราะเขายังไม่รู้ว่าเราเรามีตัวตนแบบไหนเก่งเรื่องไหนนะคะให้คุณอดทนทำไปอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วมีแนวทางที่ชัดเจนแล้วคุณจะพบความสำเร็จนะคะแล้วก็สวัสดีครับครูนะคะสวัสดีค่ะคุณแนทแล้วก็มีลูกศิษย์อีกหนึ่งคนนะคะที่เขาตอนแรกอ่ะเขา เขาก็ เขาเรียกอะไรนะเขาก็ทำ TikTok มาแล้วปูเป็นแฟนคลับเขาด้วยนะใน Facebook นะคะ แล้วก็ตกใจมากที่เขาเข้ามาดูไลฟ์สดปู ดูไลฟ์สดเสร็จแล้วปูเข้าไปดูในช่องอ้าวทำไมสวัสดีค่ะคุณซาร่านะคะ ก็เข้าไปดูในช่องทำไมยอดวิวไม่สูงทั้งที่ในเรื่องของเขาอ่ะมันมันจะต้องมียอดวิวที่มันสูงถูกไหมคะ เอ่อ ก็คุยกันไปคุยกันมาเสร็จแล้วปูเปิดคอร์ส TikTok สำหรับมือใหม่รุ่นหนึ่งสวัสดีค่ะพี่นาเดียนะคะ อันนี้โรงเรียนแล้วรุ่นสองนะมีนักมีนักเรียนมาเรียนแล้วนะคะพี่นาเดียอ่า ปูก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึง ทำไมถึง ยอดวิวน้อยจังเลยสรุปก็คือนะคะแชร์แล้วนะคะขอบคุณนะคะขออภัยนะคะถ้าเกิดปูไม่ได้ทักทายใครคือรีบพูดรีบไปขอบคุณมากครับหมอเอแพทย์แผนไทยนัด ปาดคลินิกอู้เยี่ยมมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาทักทายกันอันนี้แบบพูดแบบรีบๆนะเดี๋ยวเราจะมาขยี้กันอีกทีตอน แอบกระซิบว่าแอบหนีนักเรียนมานะคะปูก็เอ๊ะทำไมช่องของเขาถึงมีคนดูน้อยสรุปก็คือนะคะทำผิดกฎไม่ว่างเลยค่ะช่วงนี้แบ่งปันโอเคเยี่ยมมากค่ะพี่นาเดียเยี่ยมมากเลยนะคะ สรุปก็คือมาลงเรียนกับปูแล้วก็เปิดช่องใหม่ได้ผลก็คือว่ามียอดวิวขึ้นแล้วจากยอดวิวที่เป็นแบบว่าเป็นหนึ่งร้อยกว่าสองร้อยกว่านะคะตอนนี้นะคะยอดวิวขึ้นอยู่ที่เท่านี้นะคะ พันเจ็ดร้อย เห็นไหมอันเนี้ย ขออนุญาตโค้ชชัญญาเอามาแบ่งปันทุกคนนะคะทุกคนจะได้ไม่ต้องท้อเห็นไหม มียอดวิว พันเจ็ดร้อย แปดร้อย กว่านะคะ ผู้ติดตามดูด้วยผู้ติดตามมีอยู่แค่ สี่คนแต่มียอดวิว หนึ่งพันแปดร้อย อะไรแบบนี้นะคะบอกแล้วว่าถ้าเจอทางนะคะสอบถามค่ะการใส่จะต้องใส่ทุกคลิปใช่ไหมคะแล้วใส่คำเดิมที่เราเคยใส่ไว้ใช่ไหมคะขอใจให้แล้วนะคะเอ่อ น้องปูเป้จ๋า เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องแฮชแท็กอีกทีได้ไหมนะคะ ได้ไหมคะคือตอนนี้ใจนะใจคือ อยู่ที่การสอนแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่าตอนนี้เซตการสอนไว้ เดี๋ยวใครอยากรู้เรื่องแฮชแท็กใครอยากรู้เรื่องการทำ TikTok เอ่อน่าจะประมาณสักตอนเที่ยง ไม่เที่ยงดีกว่าตอนบ่ายนะคะตอนบ่ายเดี๋ยวปูมาไลฟ์อีกหนึ่งรอบโอเคไหมคะเราจะมาโชว์ขาตั้งกล้องให้ดูด้วยว่าปูใช้ขาตั้งกล้องอะไรบ้างโอเคไหมคะใครมีคำถามคิดไว้ในใจเลยเดี๋ยวมาตอบนะคะอยากเรียนแล้วค่ะนะคะพี่นาเดียมีลูกศิษย์รุ่นหนึ่งนะคะมี ไลฟ์สดแล้วมีคนดูหนึ่งร้อยสิบสามคนแล้วอะจากจากที่ไม่มีนะคะจากที่ไม่มีคนดูแล้วท้อมากๆนะคะมาลงเรียนแล้วก็ไปปรับ ปรับความคิดรู้รู้อัลกอริทึมนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ รู้ทุกอย่างนะคะปรับ mindset แล้วก็ไปปรับไอเดียของตัวเองนะคะเดี๋ยวเอาหลักฐานมาให้ดูเพราะว่าหลักฐานมาอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะแล้วก็บอกว่าขอบคุณครูมากครูคือผู้ให้จริงๆอันนี้คือสิ่งที่เขาพูดแล้วเรารู้สึกเฮ้ยจริงเหรอ เขาพูดแบบนี้ความหมายก็คือปูสอนเสร็จแล้วยังไม่พอปูทำตัวอย่างให้เขาเห็นสวัสดีค่ะชื่อมังกรนะครับ ได้ค่ะรอเรียนด้วยนะคะรอเรียนด่วนใช่คือหนึ่งปูเขาบอกว่าปูอ่ะสอนเสร็จแล้วยังไม่พอยังทำตัวอย่างให้เขาเห็นนั่นก็คือปูไม่ท้อที่จะขึ้นมาไลฟ์เลยโอเคปูไปแล้วนะคะทุกคนไม่ใช่อะไรลูกศิษย์มาแล้ว <laughs> นี่จะให้ดูนะคะว่าปูกำเอ่อหนีหนีสอนมา นี่ปูเซตสอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะเรียนซูมอันนี้จอที่ปูใช้สอนนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สองอันรวมกันนะคะเพราะฉะนั้นไปก่อนแล้วนะคะทุกคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวสอนเสร็จนะคะสอนเสร็จจะมาเมาส์ใหม่โอเคไหมคะ ไม่ใช่อะไรตอนแรกเฮ้ยทำไมเขายังไม่เข้าห้องสักทีเราก็ขอหนีเรียน <laughs> ขอไม่ใช่หนีเรียนขอหนีสอนน่ะอยากเรียนด้วยอ่ะใครอยากเรียนด้วยกับปูนะคะกดจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็มาคุยกันใน ไลน์ โอ เอ นะคะตอนนี้มีทั้งหมดสามสิบ สามสิบคนและรุ่นสองนะคะรุ่นสอง สามสิบคนแล้วใครอยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok มือใหม่สอนเกี่ยวกับอะไรบ้างอัลกอริทึมเอ่อ เขาเรียกให้สูตรเนี่ยให้สูตรการทำแนวคิด แนวคิดในเรื่องของการทำช่องสูตรการตั้งชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษสูตร เกี่ยวกับการตั้งไบโอเพื่อให้คนรู้จักเราไปในแนวที่ถูกต้องนะคะแล้วก็สอนการใช้เครื่องมือ เครื่องมือในในการเล่น TikTok ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดวิดีโอใน TikTok มันมีเครื่องมืออะไรบ้างจะสอนตรงนั้นเพราะรู้ว่าหลายๆคนทำไม่เป็นนะคะสวัสดีค่ะน้องต้นหอมพี่ชูนะเรียนฟรีหรือว่ามีค่าใช้จ่ายในคอร์สนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะเอ่อ เท่าไหร่นะห้าร้อยเก้าสิบบาทตอนแรกอะตั้งไว้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แต่มีหลายๆคนบอกว่า มันราคามันอาจจะจับต้องไม่ถึงในช่วงยุคโควิดก็คืออยากช่วยประเด็นทำไมจะต้องเปิดคอร์สแล้วมีรายได้คือ ไอตัวที่ปูสอนอยู่เนี่ยนะคะห้องซูมต่างๆอันนี้ก็คือมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมเราเรียนกันหลายคนปูเรียนวันที่สิบแปด สิบเก้านะคะไอตัวเนี้ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะไอตัวขึ้นจอทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็เหมือนเรามาแบ่งปันความรู้โดยการที่ขึ้นจอแล้วก็มาแชร์นะคะมาแชร์อุปกรณ์พวกนี้ด้วยกันนะคะเรียนฟรีหรือมีค่าใช้จ่ายนะคะเอ่อใครสนใจเข้ามาเรียนก็ เอ่อจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ครูปูสอนดีมากค่ะคุ้มค่าอ่ะ คุณซาร่านะคะคุณซาร่าเป็นนักเรียนรุ่นหนึ่งของปูด้วยคุณซาร่าพี่แต้มอะค่ะมีคนดูหนึ่งร้อยสิบสามคนนะคะในไลฟ์เลยเลยมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะว่าทำเถอะนะคะมันประสบความสำเร็จแน่นอนใน TikTok นะคะโอเคนักเรียนเข้ามาใหญ่แล้วนะคะขออภัยนะคะทุกคนเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวเรามาเมาส์กันอีกนะคะเดี๋ยวจะโชว์ขาตั้งกล้องเนี่ยแบบเนี้ยมันเป็นแบบไหนทำยังไงได้นะคะสุดยอดค่ะใช่เมื่อคืนเมื่อคืนคุยกันเพราะวันก่อนอ่ะปูเข้าไปแล้วเห็นเฮ้ยมีคนดูพี่แต้มเยอะมากพี่แต้มบอกว่ามีคนดูสี่สิบคือเอาหลักฐานมาให้ดูนะไม่ใช่แค่คำพูดเขาแคปหน้าจอที่มันเป็นการวิเคราะห์มาให้ปูดูเลยจะรอค่ะโอเคได้ค่ะคุณนีออนสวัสดีรอบห้องนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายเดี๋ยวปูจะมาอีกหนึ่งรอบหลังจากที่ไปส่งของเหล่านี้ก่อนนะคะใครที่สั่งไมค์ไว้กับปูค่ะสั่งขาตั้งกล้องเดี๋ยวตอนเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวปูจะไปส่งให้นะคะจะได้เอาไมค์ไปใช้กันโอเคนะคะส่วนไมค์เป็นส่วนของ pre-order นะคะทุกคนปูไม่ได้มีสต็อกของแต่นักเรียนอยากใช้แบบไมค์แบบที่ปูใช้นะคะก็เลยให้ฝากปูฝากปูสั่งนะคะโอเคไปแล้วค่ะทุกคนนักเรียนเข้ามาเป็นสิบรอบแล้วขออภัยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่ไปแล้วค่ะ